ขาดความมั่นใจในเรื่องของหน้าอกนะคะ เวลาจะออกงานหรือว่าการประกวดต่างๆ เราไม่มีหน้าอก เราก็จำเป็นที่จะต้องเสริมชุดชั้นในเข้ามาให้มันดูดุมๆมากขึ้น เวลาใส่เสื้อผ้าหรือว่าไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะสรีระยังไม่เหมือนผู้หญิงเท่าที่ควรและมอสนะคะ ก็ได้มาเจอคุณหมอดารินม่วงไทยที่ The SiB Clinic นะคะคุณหมอดูแลเองทุกเคสเลย
วันนี้เราจะใช้เป็นตัว Slimate นะคะ เลือกในกลุ่มที่มันเป็นฐานแคบเป็นทรงที่พุ่งจะเลือกให้เหมาะสมกับสรีระณปัจจุบันเนี่ยเทรนด์การเสริมหน้าอกมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะคะ โดยส่วนใหญ่เวลาเข้ามาปรึกษาจะอยากได้ไซส์ที่พอดีตัวมากขึ้น ไม่ได้ดูใหญ่จนเกินไป
และที่สำคัญนะคะตัวนี้เลยค่ะซิลิโคน Slimate นะคะจากประเทศบราซิลค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าได้มาตรฐานและเป็นการรับรองด้วยนะคะจาก US FDA ซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 แบรนด์ที่ได้รับมาตรฐานจากอย.ไทยทุกรุ่นด้วยค่ะ
อยากได้ความเป็นธรรมชาติไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไปคล้อยนิดๆแต่ไม่หย่อนมากค่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันเลยค่ะ